สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษเกิน เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วิธีการเปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษเกินนะคะ นักเรียนก็จะต้องนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ แล้วก็ไปบวกกับตัวเศษ ได้จำนวนเท่าไหร่ ตัวนั้นเราถือว่าเป็นตัวเศษ ส่วนตัวส่วนก็ยังคงเป็นเลขเดิมนะคะ เรามาเริ่มทดลองทำกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สอง เศษหนึ่งส่วนห้า วิธีการทำก็คือเอาห้าไปคูณกับ สอง ห้าเป็นตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ ห้าคูณสอง บวกกับตัวเศษก็คือหนึ่ง ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ฉะนั้น สอง เศษหนึ่งส่วนห้า เขียนให้เป็นเศษเกินก็จะเป็นเศษสิบเอ็ด ส่วนคงเดิมค่ะ ส่วนห้า เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ สี่ เศษสามส่วนเก้า วิธีการคิดก็คือเอาเก้าไปคูณกับสี่ แล้วก็ไปบวกกับสาม เก้า สี่ สามสิบหก บวกกับสาม สามสิบเก้า ก็เลยจะกลายเป็นเศษสามสิบเก้าส่วนเก้าค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามกัน ตัวอย่างที่สาม สิบ เศษสามส่วนสิบสี่ วิธีการคิดก็คือเอาตัวส่วน สิบสี่ คูณกับ สิบ ซึ่งเป็นจำนวนนับ แล้วเอาไปบวกกับ สาม สิบสี่ คูณสิบ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับอีกสาม ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ฉะนั้นเศษเกินก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย เศษหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ส่วน สิบสี่ ค่ะ เรามาดูอีกสักตัวหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างที่สี่ แปด เศษสิบสอง ส่วนยี่สิบห้า เราก็จะเอา ยี่สิบห้า ไปคูณกับ แปด แล้วเอาไปบวกกับ สิบสอง มา มาคิดค่ะ ยี่สิบห้า แปด สองร้อย สองร้อย บวก สิบสอง ก็จะกลายเป็น สองร้อยสิบสอง แปด เศษสิบสอง ส่วนยี่สิบห้า เขียนให้เป็นเศษเกิน ก็จะกลายเป็นเศษ สองร้อยสิบสอง ส่วนยี่สิบห้า เป็นไงคะนักเรียน พอเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกในหน้านี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนการเปลี่ยนเศษเกินให้เป็น ขอโทษค่ะ การเปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษเกินไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ